เอาละครับสวัสดีผู้รอดชีวิตทุกคนนะครับผมวันนี้อยู่ด้วยกันกับผม SmartMonkey นะฮะและคลิปโปเกมอนโกเช่นเคยนะครับผม สำหรับใครที่ยังไม่กดถูกใจ subscribe รบกวนกดให้ด้วยนะครับผมกดแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะมาครับทุกคนครับวันนี้ครับผมเป็น Raid Hour นะครับผมก็ขอย้ำเหมือนเดิมนะฮะจะย้ำไปทุกคลิปที่อัดใน Raid Hour เลยนะครับ Raid Hour คืออะไร Raid Hour คือชั่วโมงที่มีบอสนะครับบอสห้ากะโหลกนะบอสห้าดาวห้ากะโหลกนะแล้วแต่คนจะเรียกนะหรือว่าไข่ดำนะผมเกิดขึ้นทุกยิมนะครับผมก็จะจัดขึ้นทุกวันพุธนะครับผมเวลาหกโมงเย็นถึงทุ่มหนึ่งนะฮะก็ถ้ายิมไหนไม่โดนไข่แทรกแล้วก็จะมีบอสเกิดขึ้นนะครับผมอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็ Raid Hour นะครับผมก็จะขึ้นอยู่กับตอนนั้นนะครับผมช่วงนั้นนะว่าบอสเป็นตัวอะไรนะฮะก็รอบนี้เป็นเจ้า Zacian นะครับผมเอ่อเหมือนจะมีแหวนของฮูป้ามาใช่ไหม ยังอยู่ไหมเนี่ย วันก่อนผมยังเห็นอยู่เลยนะครับนี่ไงครับวงแหวนของฮูป้านะนี่อาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้มอน gen ใหม่นะครับผมมอน gen แปดเนี่ยเข้ามาอย่างแบบกระทันหันนะครับผมผมไม่แน่ใจว่าพล็อตของโปเกมอนเขาต้องการอะไรนะครับแต่ว่ามันก็จะอยู่อย่างเงี้ยแล้วมันจะ warp ไปที่อื่นเรื่อยๆทุกคนเห็นป่ะเมื่อกี้อยู่ๆมันก็ปิดแล้วมันก็ย้ายจุดนะครับผมนี่อาจจะเป็นเหตุผลที่ทำให้มอน gen แปดเข้ามาก่อนผมว่านะอาจจะมีเนื้อเรื่องตามมาจากนี้เป็น quest พิเศษเพื่อไปจับเจ้าฮูป้าหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะทุกคนมามอนตัวแรกมาแล้วครับผมคือ Zacian เนี่ยผมเพิ่งตีได้หนึ่งตัวถ้วนเลยฮะทุกคนฮะแล้วก็ได้ ไอ วี ร้อยมาแล้วนะฮะ <laughs> ตัวแรกแล้วทุกคนแล้วผมใช้สับปะรดจับด้วยคือผมไม่รู้ว่าร้อยเท่าไหร่ผมก็เออ Zacian อ่ะเขาเขาขาดผมก็เลยเข้าไปช่วยตีนะคนในแก๊งนาเกลือผมนั่นเองนะผมมาดิเป็นคนชวนนี่ไบเกอร์เออ <laughs> ผมก็เข้าไปช่วยตีก็ไม่ได้คิดอะไรทุกคนตอนจับผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าร้อยคือเท่าไหร่แล้วเราโยนได้อยู่แล้วไงก็สับปะรดโยนควงควงโยนโยนควงปุ๊บคือตอนได้มาตกใจมากตกใจแบบสะดุ้งเลยว่าโอ้โหไอวีร้อยแบบเนี้ยแล้วเราใช้สับปะรดจับเหรอ <laughs> มอนตัวนี้เหมือนบอกว่า stat จะดีนะครับเล่นได้นะครับผมแต่ว่าเหมือนจะไม่มีท่า fairy คู่นะครับผมมาชอบมอนที่มันมีท่าคู่มากกว่านะครับมันเล่นง่ายกว่าอะไรเงี้ยนะครับเห็นบอกว่าเป็นตัวเหมือนเคาน์เตอร์มากกว่าครับผมไม่รู้ว่าควรจะใช้หรือเปล่าพวกตัวเคาน์เตอร์นะอย่างถ้าไม่มีท่าคู่ผมก็ไม่ค่อยได้เล่นนะทุกคนจะสังเกตนะครับแบบมอนที่มันเล่นยากๆผมจะไม่ค่อย up นะครับอย่างไอซุยคุนใช่ปะซุยคุนเป็นตัวธาตุน้ำใช่ไหมแต่ผมก็ดันไปเล่นธาตุน้ำแข็งคู่เงี้ยทุกคนเพราะว่ามันจัดตัวตีง่ายกว่าครับผมไอตัวเนี้ยทุกคนตัวเนี้ยนะครับผมปกติร่างอ่ะมันจะคาบดาบใช่ปะเออที่เราเคยเห็นในโฆษณาหรือว่าใครได้เล่นภาคหลัก Sword and Shield นะก็จะเห็นว่าเขาคาบดาบนะแต่ว่าร่างนี้คือร่างที่ไม่ได้ถือของแล้วปล่อยไป battle นะก็จะแบบหมาอะไรดีหมาขี้เลื้อน <laughs> หมาหมาเน่าหมาอะไรทุกอย่างนะเป็นความเท่ที่โดน nerf นะฮะ <laughs> ไม่แน่ใจว่าเขาจะเอาตัวใหม่เข้ามาหรือเปล่าทุกคนมาถึงอีกร่างเนี่ยคืองี้ครับมันไม่ได้เหมือนดีออกซี่หรือดีโอเคซีที่ผมชอบเรียกนะที่มันมีหลายฟอร์มจริงๆใช่ไหมฮะมีฟอร์มแบบ Attack Speed Defense แล้วก็ normal ใช่ปะเออมันมีหลายฟอร์มไงไอเนี่ยมันแค่ถือของแล้วมันทำให้เขาเนี่ยสามารถเปลี่ยนแบบเป็นอีกอีกตัวหนึ่งได้แต่เป็นเด็กเดียวกันนะทุกคนไม่ใช่คนละเด็กนะฮะเป็นโปเกเด็กเดียวกันนะเนี่ยมันเป็นแค่ ร่างที่ถือของไม่ถือของอะผมไม่แน่ใจว่าเขาจะเอาร่างใหม่มาเนี่ยคือยังไงอะจะให้จับใหม่แล้วเป็นอีกร่างหนึ่งหรอก็ไม่น่าใช่ป่ะครับหรือว่าจะเอาระบบถือของมาแล้วแบบสามารถถือของเพื่อแบบช่วย boost ในการโจมตีได้หนึ่งตัวในทีมอะไรอย่างงี้ป่ะหรือว่ายังไงอะอันนี้ไม่ชัวร์เลยครับผมแต่ว่ามันมันเป็นอย่างนั้นอะเออไม่แน่ใจเหมือนกันเหมือนไอ้นี่เหมือนไอ้นี่ตัวอะไรนะไอ้ตัวบอสภาค X อะเซอร์เนียเหรอครับที่ร่างพร้อมโจมตีมันจะเป็นแบบแสงสวยๆใช่ป่ะถ้าร่างธรรมดามันก็จะเป็นแบบอีกร่างหนึ่งอะเออคือมันเป็นแบบประเภทนั้นมากกว่าทุกคนร่างแบบ stable กับร่าง attack อะไรเงี้ยมันคนละอย่างกันนะครับมันแค่เป็นร่างเฉยๆอะมันไม่ใช่เด็กใหม่ผมก็ ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะมายังไงนะสองหกหกหก เฮ้ยผมต้องใช้นี่ทุกคน ใช้เบอร์รี่ทองนะครับพอดีเดี๋ยวคนอื่นรอนะครับผมตีมาเพื่อนตัวนี้ผมว่าแอนิเมชันอ่านไม่ยากนะทุกคนมันรู้สึกชินอ่ะโยนรอบแรกผมก็สามารถโยน X ได้เลยนะครับมอนส่วนมากนะที่ไม่มีแอนิเมชันแปลกๆอ่ะผมจะโยน X ได้เลยนะครับทุกคน ดูซิจะ X ไหมไม่ได้จับไปวันสองวันโอเคได้อยู่เห็นปะโยนง่ายนะครับผมแอนิเมชันมันอ่านง่ายมากอ่ะแต่เดี๋ยวผมหาจุดที่แบบจะสอนคนดูก่อนแล้วกันนะตอนที่กระโดดกลับไปอ่ะเออนั่นแหละตอนที่ยกขากลับไปเราน่าจะต้องโยนตอนนั้นถ้าผมเดาไม่ผิดนะ เออน่าจะนะฮะวงก็ใหญ่เห็นไหมครับผมวงใหญ่มากนะครับแล้วก็โยนใกล้นะไม่แบบไม่ได้โยนแบบออกแรงเยอะเหมือนตัวอื่นนะครับผม เฮ้ยผมว่าผมใช้ดีๆไปเลยดีกว่า เดี๋ยวคนรอนะครับผมเดี๋ยวค่อยไปหาลูกอมตอนที่น้องมาเป็น shiny นะครับผมให้ shiny มาก่อนนะครับตอนนี้ไม่มา shiny ก็ตีแค่วันนี้นะครับทุกคนเราก็อาจจะช่วยแบบว่ากรณีที่แบบว่าแก๊งนาเกลือผมก็ขาดคนตีผมก็จะแวะไปช่วยบ้างนะครับผมไม่ได้ตีแบบสายจริงจังแบบล่าแบบหืมอย่างโหดอะไรอย่างนี้ไอ้ประตูมิตินี้มันเกี่ยวกับ Ultra Beast ไหมหรือว่าเขาจะเอา Ultra Beast เข้ามาเร็ว Ultra Beast มัน gen เจ็ดใช่ไหมครับผมเกี่ยวกันไหมอะประตูมิติเนี้ยผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับผมว่ามันจะเกี่ยว Ultra Beast หรือเปล่า ลองอืมกลับไปถึงพื้นแล้วก็ยังทันนะครับ ผมพยายามจะลองจุดที่มันไม่ทันจริงๆนะครับผมเวลาเรารอเนี่ยนายจะไม่ค่อยตีบอลเราใช่ไหม นายจะตีเวลาเราแบบว่าโม้อยู่อะไรอย่างงี้ใช่ไหม เนี่ยทุกคนผมพยายามลองแบบว่าขาถึงพื้นแล้วนะค่อยปล่อยบอลไปก็ยังทันนะครับผมอืมไม่แน่ใจว่าจุดไหนจะ ไม่ได้นะครับผมยังไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าประมาณนี้ยังได้เลยทุกคนตอนขากลับไปก็ค่อยโยนไปก็ได้ครับผมน่าจะชัวร์สุดนะฮะโอเคเห็นป่ะทุกคนผมมีอยู่เก้าลูกอมนะครับเพราะว่าผมใช้เบอร์รี่จริงๆนะเนี่ยผมจับสองตัวเองเห็นไหมฮะเนี่ยตัวนี้ผมร้อยเลยเห็นไหมผมสองเจ็ดสามห้านะผมเฮ้ยผมต้องบอกเขาก่อนว่าพร้อมแล้วนะโอเคสักครู่นะฮะ มาครับทุกคนตัวที่สองมาแล้วครับผมยังไม่ได้ชุบตัวเลยอ่ะชุบไม่ทันฮะอ่ะมีคนบอกว่าอยากจะออกคลิปอย่างนี้ก็เอาได้ฮะ <laughs> นี่นะครับนี่น้องนายใช่ป่ะเออนะครับผมที่ไม่ใช่แก๊งนาเกลือเรานะครับผม มีคนหนึ่งนะครับเราจะต้องได้ร้อยอีกตัวเอามาทำอะไรวะ <laughs> คือมันมีท่าไวอยู่หลายท่ามากครับทุกคนมีหลายท่ามากแล้วก็มี Quick Attack ด้วย แต่ไม่แน่ใจว่าท่าไหนเร็วสุด มันมีท่า Fairy ด้วยนี่นาแต่ว่าไม่มี Fairy สองท่าทุกคนท่าสองมีท่า Fairy ด้วยนะครับผม Zacian มันแพ้เหล็กเออเพราะมันเป็น Fairy นะครับแต่ว่าถ้าใช้ท่าไฟคู่กับ Close Combat เนี่ยซึ่งเป็นท่าต่อสู้เนี่ยผมมันสามารถเคาน์เตอร์เหล็กได้เต็มๆเลยเหมือนเอามาดักทางอ่ะคือแบบว่าสมมติว่าเราปล่อย Zacian มาใช่ป่ะคนเขาก็จะปล่อยเหล็กมาถูกป่ะเออคือคนก็เวลาเราไป พี วี พี คิดภาพตามคิดภาพตามนะคิดภาพตามนะเวลาไป พี วี พี ปุ๊บมอนตัวแรกออกไปปุ๊บแล้วเราแพ้เราก็รีบส่ง Zacian ออกไปปุ๊บคนเขาต้องเปลี่ยนมอนตามมาถูกปะคนเขาก็ต้องรีบเฮ้ย Zacian เอาเหล็กเอาไว้เลยครับเขาจะส่งเหล็กมาครับปั๊บปุ๊บนะณจังหวะนั้นเองนะผมที่เขาจะตีเราแรงแต่เราก็ตีเขาแรงเพราะว่าอะไรเราใช้ท่าไฟใช่ไหมและเราใช้ท่า Close Combat แปลว่าทั้งสองท่าเราตีเหล็กเข้าทั้งคู่นะเขาก็จะช็อกช็อกนิดนึง What is this นะฮะเออเขาจะมึนๆนิดนึงนะฮะ <laughs> เล่นสไตล์นี้ได้นะผมใครที่เขาเอาไป พี วี พี กันนะแต่ว่าผม <laughs> ผมไม่ใช่ทางนี้เลยทุกคนเป็นคอนเทนต์ที่ผมไม่แตะเลยทุกคนนะมี quest ให้ พี วี พี ผมไปทำอะไรเข้าไปกดยอมแพ้ <laughs> เข้าไปแล้วก็ปล่อยตัวไปนะฮะปลาแบบ ซี พี สิบอะฮะเออไอปลาไร้ประโยชน์อะทุกคนปลาไร้ประโยชน์อะนะฮะ ซี พี ร้อยสองเจ็ดกว่าๆนะครับผมสองเจ็ดสามห้าใช่ไหมผมว่าจังหวะผมค่อนข้างชัวร์นะครับทุกคนวงก็ประมาณเนี่ยขอบตาดำๆของเขานะฮะมันเท่เนาะแต่ดูไปดูมาก็คล้ายๆซุยคุนอยู่นะฮะ คล้ายๆโมเดลของซุยคุนนะ แต่ว่าก็เท่อะถามว่าเท่ไหมเท่ครับเท่มากแล้วเหมือนหมาป่านะครับผมมาอย่าดูท่ากันนิดนึงนะครับผมขอดูท่านิดนึงนะผมเก็บบัตร elite ไว้นะเพราะว่าจะเช็คท่านะทุกคนเห็นไหมมันมีหลายท่านะครับแล้วก็มีท่าไฟด้วยนะฮะถ้าจะเอาไว้เคาน์เตอร์นะฮะน่าจะแบบนี้ครับผมอย่างที่ในกลุ่มผมโชว์ให้ดูนะคือต้องเล่นคู่นี้ครับผมไฟกับ Close Combat นะฮะเนี่ยเป็นอะไรที่เคาน์เตอร์แบบเหล็กได้ดีมากๆนะฮะน่าสนใจครับผมแต่ถ้าผมว่าไวสุดนะผมคิดว่าน่าจะเป็น Wild Charge ตัวนี้นะฮะสายเผาเกาะอะตัว Quick Attack ตามชื่อนะผมไม่แน่ใจว่ามันเท่าไหร่นะ โอเคเติมเลือดกันแป๊บหนึ่งนะผม มา รอบนี้จัดหนักเกลือวันนี้เราตีกันห้าตัวพอนะครับผมแล้วตัวสุดท้ายผมสอนจับนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวดีหรือไม่ดีนะครับผมผมสอนจับแน่นอนนะร้อยผมก็จะสอนจับเออเป็นไง <laughs> คือตัวที่มันไม่มี shiny ผมก็ ผมก็จะตีเปิดเด็กกับหา shiny เป็นหลักนะทุกคนร้อยผมนี่คือแบบ ดวงดีก็ได้อะไรเงี้ยนะครับผมหรือว่าตัวที่เก่งจริงๆก็อาจจะหา เอ็กซ์ แอล Candy ก็มีนะครับผมแต่ว่ามันต้องเป็นตัวที่มี shiny แล้วครับผมถึงจะตีนะฮะคืออย่างเงี้ยให้ผมมานั่งตีหา เอ็กซ์ แอล Candy ผมจะไม่ทำนะสำหรับผมนะแล้วแต่คนครับผมสาย hardcore เขาก็อาจจะตีเพื่อหา เอ็กซ์ แอล Candy เลยก็ได้นะเพราะว่าจริงๆบอสมันก็มาไม่นานไงบอสตัวนึงก็อยู่กับเราอาทิตย์หนึ่งเงี้ยช่วงนี้นะครับผมคือเนี่ยถ้าจะหา เอ็กซ์ แอล Candy ก็ตอนที่ shiny มาดีกว่าอะไรเงี้ยนะจะได้แบบลุ้นทั้ง shiny ลุ้นร้อยได้ เอ็กซ์ แอล Candy ด้วยอะไรเงี้ยผมว่ามันมันคุ้มกว่ามันได้เหมือนได้สามเท่าอ่ะตีเท่าเดิมลงทุนเท่าเดิมอะไรเงี้ยนะครับผม เออประมาณนั้นแหละนะมาพูดถึงโปเกมอน Unite กันบ้างดีกว่าผมก็ไลฟ์โปเกมอน Unite ค่อนข้างบ่อยนะมีหลายๆคนถามว่าโปเกมอน Unite จะมาเมื่อไหร่นะผมประกาศไปแล้วอย่างเป็นทางการนะผมคือวันที่ยี่สิบสองกันยานะครับเดือนหน้านี่เองนะผมอีกไม่กี่วันนะก็สามารถเล่น cross platform กับตัวของ Nintendo Switch ได้นะผมผมก็คงเล่นทั้งสองอันแหละนะฮะเล่นใน Nintendo Switch เป็นหลักนะแต่การที่ออกไปนอกบ้านบ้างไปกินข้าวหรืออะไรเงี้ยนะอาจจะเล่นบนมือถือนะผมคงไม่ได้ถือ Nintendo Switch ออกไปนอกบ้านอะไรเงี้ยเข้าใจไหมคือมันไม่สะดวกเรื่องอินเทอร์เน็ตอะทุกคนเพราะมันเป็นแบบออนไลน์ใช่ไหมฮะประเทศเราไม่ได้เน็ตฟรีขนาดว่าเล่นที่ไหนก็ได้เน็ตฟรีแรงอะไรหมดเลยเงี้ยนะผม Public Wi-Fi เรายังไม่ค่อยมีนั่นแหละครับผมใครที่ถามใครที่รออยู่นะก็รอนิดนึงนะตอนนี้ผมโพสต์ไว้ในหน้าชุมชนนะไปที่ช่อง YouTube ของผมนะกดที่ช่องของผมนะฮะแล้วมองแถบข้างบนถ้าจะมีอะไรบ้างอ่ะอย่าดูแป๊บนึงดูไปพร้อมกันเลยแหละผมก็ลืมนะ <laughs> มีอะไรบ้างเอ่ยมีหน้าแรกใช่ไหมผมมีวิดีโอ playlist นะแล้วมีคำว่าชุมชนนะผมจะโพสต์อะไรต่างๆไว้ที่นี่นะบ่อยกว่า Facebook อีกนะครับผมผมจะเน้นแพลตฟอร์ม YouTube เป็นหลักเลยนะครับผมผมได้ทิ้งโพสต์ลงทะเบียนไว้แล้วครับผมใครที่ต้องการจะลงทะเบียนล่วงหน้านะฮะก็ไปลงทะเบียนได้นะผมใครที่ช่วยกันลงทะเบียนเนี่ยถึงหนึ่งล้านมันได้ของอะไรไม่รู้จำไม่ได้นะสองล้านห้าเนี่ยจะได้ตั๋วปิกาจูฟรีนะผมก็คือ license อะเอาไว้สามารถใช้ปิกาจูลงแข่งได้นะผมแล้วก็ห้าล้านเนี่ยจะได้ skin ของปิกาจูนะผมก็นั่นแหละประมาณนั้นนะครับใครที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนล่วงหน้าก็ไปช่วยกันลงได้นะผมเพื่อรับ skin รับตั๋วนะผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ทั้ง iOS Android นะแต่ว่า iOS เมื่อก่อนเนี่ยมันจะขึ้นว่าเปิดวันที่สามสิบนะผมแต่เกมเขาประกาศเปิดยี่สิบสองนะยังไงก็น่าจะยี่สิบสองนะมีหลายๆเกมมันก็เออเอออย่างเงี้ยนะครับผมอาจจะประมาณสักแปดสิบหรืออะไรอย่างงี้นะฮะ ไม่ถึงเก้าสิบหรอกมั้งมันต้องสองเจ็ดสามห้าใช่ไหม แปดสิบนิดๆอะไม่ถึงเก้าสิบครับน่าจะไม่ถึงนะฮะผมไลฟ์โปเกมอน Unite ค่อนข้างบ่อยนะทุกคนใครที่พอมีเวลานะครับแบบไม่มีอะไรทำกลางคืนไม่มีเพื่อนอยู่ห้องนะครับกลัวเสียงเงียบนะครับผมเปิดผมแทนทีวีก็ได้นะ <laughs> มานั่งฟังผมบ่นไปเล่นไปนะครับดูผมแรงหล่น <laughs> ผมไปแตะ Ultra สามแล้วทุกคน Ultra สามกับสามขีดหรือเปล่าถ้าผมจำไม่ผิดอะแล้วผมก็หล่นมา Ultra สอง Ultra หนึ่งจะหล่นไป Veteran Five อีกแล้วเนี่ยโอ้โคตรเครียดเลยทุกคน <laughs> โอ้ แปดเก้าอ่ะ แปดเก้าครับน่าจะประมาณนั้นนะครับผม โอเคชุบก่อนชุบก่อนรอตัวต่อไปสักครู่หนึ่งครับตัวที่สี่นะครับผมมันสามารถเช็คอย่างนี้ได้นะทุกคนนะครับอยากรู้ว่าใช้ลูกอมเท่าไหร่ฮะเราก็กด power up ไปใช่ปะแล้วเรากดอย่างเงี้ยเสียเวลาถูกปะแล้วกดบวกบวกบวกเนี่ยเสียเวลาทุกคนทุกคนลองกดลบครั้งเดียวฮะ มันจะย้อนไปแบบเหมือนแบบศูนย์ถึงสี่สิบใช่ปะ ก็มันย้อนไปสี่สิบนะฮะเออเนี่ยมันก็จะใช้ทั้งหมดสองร้อยยี่สิบลูกอมนะฮะโอเคเราตัวต่อไปสักครู่นะฮะตัวที่สี่ครับผม เรามาลุ้นกันว่าจะได้ตัวดีๆอีกหรือเปล่านะครับอยากจะบอกว่าลุ้นใจนี่จริงเลยมันไม่มีฮะ <laughs> ช่วงนี้ไม่ค่อยปล่อย Mega ใหม่เลยปะ Mega ล่าสุดอ่ะ Mega อะไรอ่ะ Mega ยาโดคิงหรือยาโดรันนี่ไงใช่ตอนนู้นมีกิจกรรมเมกาสโลโบเออใช่ครับผมที่มันไปอยู่ในหอยนะหอยมันกินตัวเข้าไปนะครับแต่ว่าตัวอื่นไม่แน่ใจว่ามีมาใหม่บ้างหรือยังนะผมจำไม่ได้แฮะ search ไปดูว่ามีอะไรบ้างนะตอนนี้นะผมมีสเปียร์ใช่ไหมผมมีแล้วครบแล้วนะผมสเปียร์นะมีใครอีกฟูจิกิบานะมีแล้วแต่ยังไม่ได้โวมาครับผมลูกอมพอแต่ยังไม่ได้ใช้แล้วผมชาลิซาลิซาดอนเนาะเซนิกาเมะมาแล้วคาแม็กใช่ไหมครับผมเก่งก้ามีแล้วไอหมายังไม่มีเลยฮาวดูมนะผมยังไม่ได้ทำเลยพี่จอร์ดมีแล้วครับผมไอตัวมนุษย์หิมะเหมือนจะยังไม่ครบนะทุกคนนะแล้วก็มีตัวอะไรอ่ะตัวกวางเหรอไม่ใช่กวางแพะเออแกะเออแกะนั่นแหละถูกแล้ว <laughs> มีกิราโดสน่าจะมีแล้วครับผมมาล่าสุดถ้าผมจำไม่ผิดมันน่าจะเป็นสโลโบรนะใช่ไหมครับทำไมเว็บนี้ยังไม่มีสโลโบรมีแล้วไม่ใช่เหรอเมกาสโลโบอะเมกายาโดรันนะฮะ ใช่ไหมเหมือนจะมีแล้วนะครับทุกคนนี่ตัวล่าสุดนะแล้วหายไปนานแล้วทุกคนตั้งแต่เดือน June June July August นะครับกำลังจะขึ้น September นะกำลังจะเข้าเดือนที่สามนะทุกคน Mega ตัวใหม่ยังไม่โผล่มาเลยนะมันควรจะไปเอา Mega ดีๆมาได้เลยป่ะแบบ มิวทูเงี้ยน่าจะปล่อยบัตรดำแน่เลยครับผมมิวทูนะครับผมมิวทูเลควันซ่าไคโอกากราดอนนะสี่ตัวนี้นะผมน่าจะปล่อยบัตรดำผมคิดว่านะเดี๋ยวถ้าสถานการณ์ดีขึ้นนะบัตรดำน่าจะกลับมาเหมือนเดิมนะ น่าจะเป็นการปล่อยในบัตรดำนะผมคิดว่านะปล่อยในบัตรดำแล้วยังไงอ่ะอ๋อไปตีเอาลูกอมใช่ไหมทุกคนไปเอาตีเอาลูกอม Mega นะครับผมสองหกแปดห้าครับโคตรไม่ดีเลยฮะ Fairy ที่บ้านเรา boost ง่ายมากเลยนะ <laughs> ผมเห็นแบบคนส่งมาในห้องนี่คือแบบ boost แทบตลอดเวลาเลยทุกคน boost ตลอด boost อยู่นั่นแหละนะครับอ๋อเมฆ boost Fairy Fighting แล้วก็พิษนะผมมันไม่บอกนะอันอื่นนะมันไม่บอกว่าแบบว่าสามารถดูได้อะไรในนี้ไม่มีนะครับผม โอเคตัวต่อไปตัวสุดท้ายนะผมตัวสุดท้ายปิดคลิปนะฮะแล้วเดี๋ยวผมมาสอนจับกันเหมือนเดิมนะทุกคนครับผมรอสักครู่นะครับ ตัวสุดท้ายนะครับผมเดี๋ยวเรามาสอนจับกันนะฮะขอร้อยหน่อยได้ไหมเออเอามาอีกตัวหนึ่งเออไหนๆก็มาแล้ว <laughs> ขอมันมักจะไม่ได้ทุกคนมันจะมาแบบทีเผลอนะฮะครึ่งหลอดแล้วครึ่งหลอดแล้วใกล้แล้วครับผมเห็นมีหลายๆคนบ่นว่าหกคนยังเกือบเอาไม่ลงเลยดูว่าผมตีกันดิทุกคนคือมันอยู่ที่คนแบกมากกว่าแล้วมีคนแบกมันก็จบนะฮะมันก็ไม่ขนาดนั้นนะครับผมแต่ว่าถามว่าอึดไหมก็พอควรเหมือนไม่ใช่ตัวแทงกันมันไม่ควรจะอึดปะ <laughs> ถ้า Fairy มันดูมันต้องดูบอบบางน่ารักดิเออเป็นตัว Fairy ที่ดูแข็งแกร่งมากเลยครับดูไม่บอบบางไม่น่ารักเลยดูเท่มากนะมีตัวไหนอีกที่เป็น Fairy มีพิกซี่ใช่ปะมีปูลินใช่ไหมผมมีใครอีกอะโทเกคิสโทเกคิกนะเออมันก็ดูน่ารักนะ <laughs> ทำไมตัวนี้มันดูโหดจังวะก็เกินครึ่งมานี่ถือว่าอึดแล้วฮะค่อนข้างอึดแล้วทุกคนถ้างั้นก็ต้องรุมเยอะหน่อยนะฮะนี่ขนาดแต่ละคนนี่คือโหดๆทั้งนั้นเลยนะที่มาตี้ผมเนี่ยนะฮะสี่หัวใจกันด้วยบ้างเนี่ยน่าจะแบบไม่ธรรมดานะผมยังใช้เวลาค่อนข้างเยอะนะถ้าคนเลเวลน้อยๆก็อาจจะต้องรุมกระทืบหน่อยนะฮะ <laughs> ได้นักเดินทางตีอย่างไกลโอ้โหเท่มากเลยดูดิถ้าแบบจับบอลเลยนะฮะ Mega Master ใช้ Mega ในการโจมตีสองเจ็ดสามห้ามาเลยเพื่อน สองหกหกสาม ดีแล้วจะได้ไม่ต้องเครียดมาดูกันทุกคนว่าจับยังไงนะครับผมมาครับทุกคนครับผมเรามาจับ Zacian พร้อมกันนะครับผม Zacian เนี่ยเป็นตัวที่ผมว่าแอนิเมชันก็อ่านง่ายวงก็ใหญ่นะและโยนง่ายมากนะผมล็อกบอลก่อนเลยแล้วกันนะก่อนที่จะเริ่มอย่างอื่นเรามาล็อกบอลก่อนนะล็อกบอลก็อยู่ประมาณตาเขาเนี่ยครับผมขอบตาพอดีนะ เนี่ยผมว่าประมาณนี้ได้แล้วอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับผม ประมาณขอบตาเขานะครับผมผมไม่แน่ใจว่าถ้าหูตรงหูแหว่งเนี่ยได้หรือเปล่านี่ล็อกตรงประมาณหูไอ้ แหลมๆอะเออ <laughs> หัวแหลมๆข้างบนพอดีนะผมไม่แน่ใจว่านี่ X หรือเปล่านะ เหมือนเดิมนะผมใครอยากให้จับชัวร์ขึ้นนิดนึงนะผมก็ใช้เบอร์รี่ทองหรือว่าราสเบอร์รี่ธรรมดานะผมจะต้องการลูกอมเพิ่มนะแล้วก็สอนจับด้วยไม่ต้องให้มันติดไวขนาดนั้นหรอกนะฮะมามาจับไปพร้อมกันเลยนะผมแอนิเมชันก่อนนะก่อนจะโยนกันนะผมแอนิเมชันเนี่ยคือเขาจะกระโดดมาตีใช่ไหมครับผมพอเขากระโดดมาตีเนี่ยจังหวะที่เขากระโดดกลับเนี่ยครับปุ๊บเนี่ยตอนที่เขายกขากลับกระโดดกลับเนี่ยครับผมให้เราโยนบอลไปตอนนั้นนะผมให้เขายกกลับไปสักครึ่งหนึ่งก็ได้นะขนาดกลับไปถึงที่ยังโยนทันเลยทุกคนผมลองให้หลายรอบแล้วนะครับ ดังนั้นแอนิเมชันมันอ่านง่ายมากนะครับผมมาเรามาจับกันนะผมผมโยนไปประมาณครึ่งจอเองนะไม่แรงนะผมขออนุญาตไม่ถนัดเลยวะ <laughs> เดี๋ยวมันไม่โดนไม่ใช่อะไรหรอกนะฮะจอเห็นกันไหมน่าเห็นละนี่คือสุดแล้วเนี่ย เนี่ยครับควงบอลแล้วโยนไปนะครับผม เห็นปะ วงนี้ไม่ได้นะทุกคนคือไอ้ตรงสามเหลี่ยมไม่ได้นะต้องเข้ามาที่ขอบตาสีดำเขานะครับผมอย่าเพิ่งติดโอเค ลองให้แล้วนะครับผมจะได้ไม่พลาดเองนะฮะ วงไม่ได้นะครับผมต้องเนี่ยขอบตาสีดำนิดนึงนะฮะ ขอบตาดำของเขาเนี่ยโอเคโหนี่เล็กเกินผมว่า เนี่ยประมาณนี้ผมว่านะเข้าเลยมานิดนึงนะฮะประมาณขอบตาสีดำเนี่ย ได้แล้วเนี่ยนะครับผมอ่าประมาณนี้นะผมเห็นปะโยนแบบเบามากนะผมไม่ได้โยนแบบหืมควงแรงแบบเต็ม speed แบบมิวทูหรือว่าอะไรอย่างนั้นนะฮะผมว่าโยนค่อนข้างง่ายแอนิเมชันอ่านง่ายนะแต่ดิ้นไหมก็ค่อนข้างดิ้นครับผมแต่ก็จับไม่ยากนะทุกคนเห็นใช่ตอนนี้ผมใช้เบอร์รี่ทองก็ติดง่ายอยู่นะทุกคนครับ ควงบอลโยนนะฮะเห็นไหมฮะ ง่ายนะครับผมว่า <laughs> มันง่ายมากๆจริงๆทุกคนถ้าจับกันผมว่าน่าจะเป็นตัวที่โยนค่อนข้างง่ายแอนิเมชันอ่านง่ายนะผมมาลองกันอีกนะครับผม ผมลองแล้วนะทุกคนรอบแรกคือไอเห็นป่ะไอตรงที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรอะกระบังลมเหรอ <laughs> ข้างหน้ามันสุดอะมันจะไม่ได้นะทุกคนถ้าอยู่ตรงนั้นนะมันจะได้แค่วงเกตนะ ลองให้ดูเลยนะครับผมวันหลังเดี๋ยวผมไปลองตอนที่จับธรรมดาดีกว่าโอ้ยแต่ตอนนั้นคนรอทุกคนผมเกรงใจนะฮะมาลองตอนนี้ได้ไหมเออลองตอนนี้น่าจะดีสุดแล้วผมว่าจริงนะนี่นะครับผมปึ๊บ ปึ๊บนี่ขนาดโยนเกือบพลาดนะ เขาถึงพื้นแล้วผมเพิ่งปล่อยบอลมันอาจจะกระโดดอยู่ทุกคนแปลว่าช่วงที่เขากระโดดกลับเนี่ย work สุดแล้วฮะ เมื่อกี้เกือบจะพลาดนะครับทุกคนถ้าช้ากว่านี้ อาจจะไม่ได้เลยนะครับผมอืมน่าจะต้องตอนยกขากลับดีกว่านะดีกว่านะครับผมนี่ความเห็นที่ผมลองจับดูนะคิดว่านะครับผมเดี๋ยวเขายกขากลับผมจะลองโยนบอลเลยทันทีนะครับดูว่าโดนสวนไหมนะฮะ ได้อยู่นะทุกคนไม่โดนสวนนะฮะ น่าจะเป็นจังหวะที่ดีกว่าให้ขาถึงแล้วนะครับสองรอบก่อนหน้าเมื่อกี้ใช่ปะไอ้ที่มันโดดพอดีครับแต่กลายเป็นว่าบอลเราถึงก่อนนะฝนตกซะงั้นนะให้อัดคลิปเสร็จก่อนได้ไหมเนี่ย อย่าเพิ่งตกแรง <laughs> หลังคาผมดังมากทุกคนเฮ้ยมันกระโดดแล้วมันจะร้องทันทีเลยเหรอ เออเนี่ย มันกระโดดแล้วมันร้อง มันบอกว่าเจ็บเข่า <laughs> ใช้ไปแปดบอลแล้วปะเนี่ย เข้า X ไปเจ็ดลูกนะครับผมแต่ว่ายังไม่ติดยังไม่มีท่าทีว่าจะติด <laughs> ใกล้แล้วละมั้งใกล้แล้วละมั้งเอายางอีกครับผมเออเดี๋ยวสักเหลือห้าบอลแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะ ใช้เบอร์รี่ทองแล้วครับผม อย่างน้อยก็ขอ เอ็กซ์ แอล Candy แล้วกันเนอะมอนตัวต่อไปจากซามาเซนต้าเนี่ยอืมเดาไม่ถูกเลยครับทุกคน คือมันเดาไม่ถูกตั้งแต่อยู่ๆก็ปล่อยบอส gen แปดมาแล้วอะบอส gen เจ็ดยังไม่มาเลยบอส gen หกบางตัวยังมาไม่ครบเลยใช่ไหม ไม่สามารถเดาอะไรโปเกมอนได้จริงๆและตรงที่หูขาดถ้ามันตัดตรงขนาดนั้นเลยเหรอเดี๋ยวผมว่าบอลต่อไปผมขออนุญาตใช้เบอร์รี่ทองเลยดีกว่าครับผมชอบมาหลุดตอนสอนจับเนี่ย <laughs> เออ ได้หรือยังนะใครดูไม่ทันนะทุกคนกอกลับไปดูแล้วเปิด speed ต่ำๆเอานะครับผมโยนไปประมาณไหนนะครับผมนะ โอเคครับขออนุญาตเป็นเบอร์รี่ทองเลยแล้วกันนะครับผมตอนแรกว่าจะใช้ตอนห้าบอลผมกลัวไม่ติดแต่ทุกคนผมต้องการ เอ็กซ์ แอล Candy ตัวนี้มากๆนะเพราะว่าเรามีตัวร้อยแล้วนะครับเออขอหน่อยแล้วกันไม่อยากให้หลุดเลยนะครับผม พอแล้วมั้ง อยากกินเบอร์รี่ทอง <laughs> ตัวนี้ดีไหมต่ำสุดเลยหรือเปล่าอืมก็ไม่สุดนะ มีอะไรบ้างอะต่ำสุดที่เราได้มาก็คือตัวนี้นะผมสำหรับวันนี้นะโอเคโชว์ตัวร้อยดีกว่า <laughs> เออโชว์ตัวร้อยนะโอเคผมสำหรับวันนี้ก็เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังนะครับผมและที่ขาดไม่ได้เลยนะขอบคุณ supporter ทุกคนด้วยนะครับผมที่สนับสนุนช่องเราในการทำคลิปนะครับและใครพอมีกำลังนะอยากสนับสนุนช่องเรานะครับผมกดปุ่มจอยหรือปุ่มสมัครด้านล่างนี้ได้เลยนะครับผมจะขอขอบคุณล่วงหน้ามากๆเลยนะครับใครที่จะกดสมัครเข้ามานะครับผมนะวันนี้ไปแล้วนะครับขอบคุณคนดูทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับ สวัสดี ส่วนใครยังไม่ support เรานะครับผมยังไม่อยากจะจ่ายเป็นทุกเดือนนะโหลดสติกเกอร์ไลน์ไปก่อนนะผมนะฮะชักคามถลามคามใส่เขียวนะและสติกเกอร์เก่านะผมโหลดไปใช้ก่อนนะเออเป็นการสนับสนุนผมช่องทางหนึ่งนะ <laughs> ไปแล้วกดไลค์ด้วยนะแชร์ด้วยก็ดีอย่าลืม subscribe อ่ะ <laughs>